สวัสดีครับ ในวันครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ ศรีสะเกษสร้างบ้านครับ สวัสดีแฟนคลับศรีสะเกษสร้างบ้านครับผม แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผม นะครับ มาดูครับ เมื่อวานฝนตก ตกบ่ได้เบิ่งกระเบื้องละเอียดครับ ไม่รู้จะมีแตกมีอย่างหรือเปล่าครับ แต่เพิ่นก็เคลมให้ครับ ถ้ามีแตกครับ กระเบื้องเรา สีเทาๆ ดำๆ แบบนี้ครับ สีเทาดำๆ แบบนี้ครับ นี่ครับ สีเทาๆ ดำๆ แบบนี้ครับ เขาชื่อว่า Dark Grey ครับผม Dark Grey คือเทาดำๆ ครับ เทาดำๆ ไม้ยังมาครบครับ จะมีขาดเชิงชาย ขาดขอบครับผม ฟ้าครึ้มๆ แบบนี้ครับ ช่างโครงหลังคาเรียบร้อยแล้วครับ แต่ช่างมุงยังไม่ได้เข้ามานะครับ ย้านฝนครับ เราต้องเบิ่งมื้อใด อันนี้แดดเปรี้ยงๆ อยู่ครับ จะต้องมาเซตวันมุงแล้วครับ แต่ว่าขอเช็คกับอุปกรณ์พวกนี้ก่อนครับ ว่าเขามาครบหรือยัง ทั้งขอบครับ แล้วก็เชิงชายครับ ว่าเขาจะส่งให้ผมได้เมื่อไหร่ครับ แต่ตัวโครงหลังคาก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วครับ ก็อาจจะมีการแก้ไขระหว่างมุงอีกนิดหน่อยครับ เป็นเรื่องปกติครับในงานก่อสร้างครับ ฝนก็ไม่รู้จะมาอีกหรือเปล่าเนาะ คล้ายๆ ว่าจะมาครับ เมื่อบ่ายมา เมื่อวานนี่ครับ มาตอนบ่ายถึงค่ำเลยครับ ถือว่ามาหนักพอสมควรครับ นั่น ดุกดิกเอ่ย ทำอะไรอยู่ โอ้ ซนพอสมควรนะนี่ <coughs> อารมณ์ดีนะ
ความลับแตก
ดุกดิกเล่นดีๆ ครับพี่น้อง มาหลังบ้านครับ มาดูเจ้าทองแท้กันครับ อ้าว บ่าวโทนแล้วก็ปรับคอกครับ จะทำคอกด้านล่างครับ โอ้ อยู่ด้วยกันสบายดีแล้วครับ สงสัยเป็นเพื่อนกันแล้วครับนี่ อยู่ด้วยกันได้ไม่ทะเลาะกันแล้ว ต้องมาลุ้นกันครับว่าตัวนี้จะเป็นลูกของทองพูนหรือเปล่าครับ แล้วสิตั้งท้องบ่น้อนี่เนาะ ลุ้นกันครับว่าจะมีลูกหรือเปล่า ถ้ามีลูกน่าจะลูกของทองพูนครับ มาลุ้นกันครับพี่น้องครับ ลุ้น มาบนบ้านครับ มาดูบนบ้าน ได้กระเบื้องมาคาดว่ายังไม่ครบนะครับ มีกระเบื้อง มีเชิงชาย มีขอบอยู่ครับ ที่ยังไม่ส่ง เดี๋ยวจะตามร้านค้าครับว่าเพิ่นจะส่งให้ได้เมื่อใดครับ ไม่วันนี้ก็น่าจะวันสองวันนี้แหละครับ แต่เห็นเขาบอกว่าของมาที่ร้านครบแล้วนะครับ อาจจะติดฝนครับ ยังบ่ทันได้ส่งมาให้ บรรยากาศลานบ้าน บ้านหล้าน้อยครับ ท่าทางฝนจะมาอีกแน่ๆ เลยครับ คือแบบนี้ อาจจะมาช่วงบ่ายๆ นะครับ อาจจะมาตอนบ่ายๆ แน่ๆ เลยครับ ฝนนี่ ครึ้มๆ ฟ้าครึ้มฝนครับ เสียงเขียดจีน่าน้อยฮ้องครับ ผู้ใดอยู่เมืองนอก อยู่ทางกรุงเทพฯ เมืองไทยครับ คิดถึงบ้านก็ดูคลิปนี้ไปก่อนนะครับ เพลินๆ ครับ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับ ที่นี่คือสถานที่สร้างบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ สร้างโดยทีมงานศรีสะเกษสร้างบ้านครับผม สนใจสร้างบ้านโทร 063 789 9666 ครับ 063 789 9666 ครับ มุมนี้ก็จะเห็นจุดเช็คอินครับ บ้านตุ๊กตาหล้าน้อยครับ ตอนนี้น้องเพิ่นก็ยังไม่ได้เข้ามาเลย ประมาณวันที่ 8 หรือเปล่าครับ ถ้าจำไม่ผิด น้องเพิ่นจะได้กลับบ้านครับ มาพักสูดลมหายใจลึกๆ ครับ แล้วไปเฮ็ดงานต่อนะครับ แต่มีหลายๆ คนครับ เพิ่นคอมเมนต์ครับ เพิ่นอยากให้ทำตรงที่จอดรถครับ เป็นห้องรับรองนะครับ อันนี้ก็ผมต้องขอปรึกษาเจ้าของบ้านเพิ่นก่อนครับ เพราะว่าเขาอาจจะชอบไม่เหมือนเราก็ได้ครับ หรือเพิ่นอาจจะมีโจทย์ไว้ในใจเพิ่น เฮาก็บ่ฮู้นะครับ เราไม่รู้ว่าเป็นยังไงครับ ที่สำคัญก็คืองบประมาณครับ เฮาก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นมีหลายมีน้อยปานใดนะครับ หรือว่าจะทำบ้านให้จบไปก่อนแล้วค่อยว่ากันอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ต้องปรึกษาเจ้าของบ้านเพิ่นครับ เราตอบแทนเพิ่นบ่ได้นะครับ เพราะเดี๋ยวก็คอยติดตามลุ้นติดตามชมกันไปครับ ถ้ามีหยังก็สิเว้าสู่ฟังครับพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ครับ ศรีสะเกษสร้างบ้าน ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ขอบพระคุณหลายๆ ครับ